สวัสดีครับ วันนี้ผมมาทดสอบระบบก่อนจะออกอากาศในวันพรุ่งนี้ วันนี้มาทดลองเสนอ location นี้กับทางทีมงานของคุณโอ ซึ่งทางทีมงานก็พอใจครับ เรื่องที่เราจะคุยกันอาจจะเป็นเรื่องหนักๆ แต่บรรยากาศที่เรานั่งคุยกันเป็นบรรยากาศสบายๆริมทะเล ลมเย็นๆ แต่งตัวสบายๆ ก็อาจจะช่วยให้เรื่องที่หนักไม่หนักจนเกินไปครับ ซึ่งทีมงานก็บอกว่าดีแล้ว แล้วก็ชื่อช่วงรายการที่ผมฝากให้เพื่อนๆแฟนเพจแล้วก็ช่วยกันตั้งมา ก็มีคนตั้งชื่อกันมาเยอะ รวมทั้งอาจารย์พี่ลูกกบด้วยก็ชื่อหลายๆชื่อก็น่าสนใจครับ แต่ว่าอาจจะสนุกสนานเมามันชอบเหมือนกันครับ แต่ว่าอาจจะไม่เข้าบุคลิกผมเท่าไหร่ เพราะว่าชื่อจะออกไปทางมันๆสนุกสนาน ก็เลยคิดว่าน่าจะเอาชื่อที่มันเรียบๆมากกว่า ก็พอดีมีน้องคนหนึ่งตั้งชื่อมาให้ว่า Eddie Plus ซึ่งผมก็สนใจเหมือนกัน เพราะว่า Eddie Plus เนี่ยเคยคิดจะเอาไปตั้งเป็นชื่อช่องใน YouTube มาก่อนกัน แล้วก็น้องอีกคนก็ตั้งว่า Eddie Weekly ชื่อนี้ก็น่าสนใจฮะ แล้วก็ต่อมาก็มีน้องอีกคนเสนอว่าน่าจะมีชื่ออัษฎางค์ในชื่อรายการ เพราะว่ามันเป็นชื่อผม แล้วก็ใครๆก็รู้จักว่าอัษฎางค์ก็คือผม แล้วก็เขาบอกว่าไม่เคยได้ยินชื่ออัษฎางค์ที่ไหนนอกจากชื่อถนนกับชื่อตึก นั้นก็ถ้าเป็นใช้ชื่ออัษฎางค์ก็คนก็จะได้รู้ว่าเป็นผม ก็น่าสนใจดีครับ แล้วก็พี่อาจารย์พี่กบก็แนะนำว่าเอาหัวเอาท้ายมาผสมกันก็ได้ก็ดีเหมือนกัน ผมก็เลยคิดว่าอย่างนั้นก็เอาชื่อ Atsadang Weekly กันละกัน เพราะว่าเป็นรายการที่มาสัปดาห์ละครั้งทุกสัปดาห์ ก็จะเป็นรายการอัษฎางค์รายสัปดาห์ ก็คือ Atsadang Weekly เอง ก็สรุปว่าทีมงานก็ชอบชื่อนี้ จะใช้ชื่อนี้ แล้วก็จะใช้บรรยากาศริมทะเลอย่างนี้ คุยกันเรื่องปัญหาการบ้านการเมืองปัญหาสังคม เป็นความคอนทราสต์ระหว่างเรื่องหนักๆกับบรรยากาศสบายๆริมทะเลลมเย็นๆ ยังไงติดตามชมนะครับ พรุ่งนี้ประมาณ 10:45 น.ถึง 11:10 น.ในรายการเล่าข่าวเด่นเล่นข่าวดังของคุณโอทางช่อง Blue Sky Channel พบกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ